ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ สี่ นักเตะขุนพลกิเลนผยองนะครับที่มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดลุยยุโรปนะครับตามโปรแกรม FIFA Day นะฮะระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับที่ทีมชาติไทยจะเดินทางไปอุ่นเครื่องในโซนยุโรปนะครับพบกับทีมชาติจอร์เจีย และก็ทีมชาติเอสโตเนียนะครับซึ่ง สี่ ขุนพลกิเลนผยองที่ทางทีมชาติไทยเรียกติดทีมชาติในครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยพี่เตอร์วีระเทพป้อมพันธ์นะครับรวมไปถึงการกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งของทิสตองโด และพี่เคนพิชาอุทรานะครับ และที่สำคัญนะครับนักเตะที่ลงสนามในทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ปีในทัวร์นาเมนต์สองทัวร์นาเมนต์ล่าสุดเนี่ยก็กระโดดขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกด้วยล่ะครับสำหรับเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ท่อสนิทนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ สี่ ขุนพลกิเลนผยองของเรานะฮะที่มีชื่อถูกเรียกไปติดทีมชาติไทยในครั้งนี้นะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยอง MuangthongUnited นะครับ เป็นการเตรียมทีมฟุตบอล ThaiLeague สัปดาห์ที่ เจ็ด ครับ เราจะบุกเยือนขอนKaenUnited ในวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคมนี้นะฮะ ที่สนามขอนแก่นสเตเดียมนะครับ เรียกว่าเป็นเกมเยือนเกมที่ สอง ใน แปด เกมติดต่อกันของสโมสรเมืองทองนะฮะ ซึ่งวันนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยละครับ ก็เลยทำให้การฝึกซ้อมในวันนี้ทุลักทุเลพอสมควรละครับ